ครับก็สบายดีครับ ครับมื้อนี้พามาชมนะครับ ใช้เสียงใช้เสียงยนต์การเกษตรนะครับ ครับใช้เสียงยนต์การเกษตรนะครับ ตัวนี้ก็นาปรังที่เสลภูมินะครับ รีวิวโดยนะครับโดงรถเกี่ยวซิ่ง Thailand นะครับกะคลิปก่อนๆกะมีลงไปแล้วนะครับ ครับ แท่นมูเมื่อกี้นะครับ ไปบ่ได้เลยนะครับ เขาติดปากแล้วนะ มันมากินหลายบ่ได้ต้องกินน้อยๆมาสั่นข้าวนาปรังในต้นเตี้ยอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ เพื่อนว่าให้เกี่ยวประมาณหกเจ็ดไร่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขางามครับ เขาขึ้นยอดแล้วครับ เกี่ยวเพิ่งเกี่ยวไปสองแปลงนะครับหน้า หกเจ็ดไร่นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าของนะครับ พอขึ้น ขึ้นแท่นหัวหน้าใหญ่เมื่อกี้นะครับ ขับไปบ่เป็นเลยนะครับ ติดปากติดข้อนะครับ มันเมียไข่เมียมันนะครับ ของมูนี่นะครับ กะว่ากันไปนะครับ ของมูนี่ก็คือว่าเมียไข่เมียมันนะครับ กะ ยังบ่บ่ค่อยคุ้นน้ำมันนะครับกะมาขับแทนเพิ่นนะครับ พอดีมา มาอัดเฟืองก่อนนะครับ พอดีมาอัดเฟืองก่อนอยู่เสรภูมินะครับ พอดี มาให้นายหนาครับเฒ่าแก่เพิ่นหาให้นะครับ นี่นะครับ เขาก็ช่วงนี้อยู่นี่กับแถวนี้ก็ถือว่าเฮ็ดหลายนะครับเฮ็ดเป็นทุ่ง ทุ่งกว้างเลยนะครับก็ซ้ำ ซ้ำหน้าปีเฮานะครับนี่นะครับอยู่เสรภูมินะครับ นี่นะครับ ถือว่าเฮ็ดหลายนะครับรถก็หลายนะครับ รถคือแมงเมาเนี่ยนะครับ นะครับ ใช้เสียงก็ถือว่าคล่องนะครับคล่อง ถือว่าคล่องตัวดีนะครับ เบานะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ผู้ใดที่สนใจก็ แวะเบิ่งแวะชมได้นะครับ ตามบริษัทตามศูนย์ ใกล้บ้านนะครับก็สาขาหนึ่งก็มีอยู่ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ นี่นะครับมาเบิ่งการทำงานนะครับ นี่นะครับ เอาว่าเกี่ยว บ่ต้องเกี่ยวบ่ต้องเกี่ยวหลายครับว่า สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับหรือว่าคอมเมนต์นะครับฝากคอมเมนต์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ในการเฮ็ดคลิปนะครับ วันนี้ก็มาอัดเฟืองก่อนนะครับ ว่าเดี๋ยวไปสัก สี่ถึงห้าร้อยก่อนนะครับ แต่ว่ารถอัดรถอัดเพิ่นว่าสิบล้อหนึ่งใส่ได้ประมาณสามร้อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจากสิบล้อหนึ่งนะครับเอาพอดีครับ เหมาสิบล้อถอยแกไปส่งอยู่บ้านนะครับ นี่ครับคนงานคนงานขับรถสิบล้อขับรถเกี่ยวอยู่ครับยากหลายนะครับ นะครับก็คลิปนี้ก็เบิ่งกันไปยาวๆนะครับ คลิปนี้ก็เบิ่งกันไปยาวๆนะครับ ครับมา ขนเฟืองก่อนนะครับแต่ว่าเฒ่าแก่เพิ่นใส่ ใส่ขับรถแทนหัวหน้าโด่งนะครับหัวหน้าโด่งไปขับอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ไป พอดีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะ รีวิวลงให้เบิ่งนะครับว่า รถแรงมัน มีแผลตรงใดนะครับรถแรงนะครับ เขากะสิเต็มมุมแล้วนะครับ เขาขึ้นยอดแล้วสิเต็มมุมแล้ว หาหาปองขวมไปเท่ครับ ตอนนี้เรียนหาปองขวมไปเท่ครับนี่ครับ ขึ้นคะน้านิ่มๆครับ ปรมาจารย์นะครับขึ้นคะน้านิ่มๆนะครับ ขึ้นคะน้านิ่มๆนะครับ วิธีการขึ้นคะน้าก็สิประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ การปล่อยเข่าออกนะครับ ครับจากนั้นก็ฝาก กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับในการเฮ็ดคลิปนะครับ ฝากคอมเมนต์ที่ชมครับเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ รีวิวนะครับการปล่อยเข่านะครับ นี่ก็จะเป็นการแท่งนะครับ แท่งเพื่อหมุนตัวเกี่ยวเข่านะครับ รถเกี่ยวซิ่ง Thailand ครับแนะนำโด่งรถเกี่ยวซิ่ง Thailand ครับไทยสิง ไทยเซ็ง ไทยเสงยนต์การเกษตร นะครับคลิปนี้ก็ขอ ฝากเพียงสนีก่อนนะครับพอพอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวไปแบกเพียงขึ้นรถก่อนนะครับเดี๋ยวเพียงก่อนขึ้นรถนะครับจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเน็ตจิบนะครับ เอาพอพอกันคลิปหน้าครับทางช่องนะครับยุ้ยขับรถไถซิ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ